บริษัท เอส ที Rising จำกัด คือผู้ผลิตและจำหน่าย น้ำยาทำความสะอาดคราบไขมันเคลือบผิวโลหะป้องกันสนิมสำหรับงานอุตสาหกรรม มีความพร้อมด้านบุคลากรที่มีความสามารถความเชี่ยวชาญด้านเคมีภัณฑ์ มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการ ได้รับการรับรองระบบมาตรฐานการผลิต ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ระบบการจัดการด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปี เอส ที Rising สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดี บริษัท เอส ที Rising จำกัด ได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมชั้นนำของประเทศได้แก่ ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์เหล็ก ผู้ผลิตลวดเหล็ก ผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า ผู้ผลิตชั้นวางสินค้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มีการขยายโรงงานผลิตแห่งใหม่ เพื่อใช้ผลิตน้ำยาเคมีล้างคราบไขมัน และซิงค์ฟอสเฟตสำหรับป้องกันสนิม ใช้ในงานอุตสาหกรรมโลหะแบบครบวงจรครั้งแรกในเมืองไทย วัตถุดิบนำเข้าโดยตรงจากญี่ปุ่น มั่นใจได้ในคุณภาพ ผสมตามสูตรเข้มข้นใช้งานประหยัดตามแบบฉบับของประเทศญี่ปุ่น ชั่งบรรจุด้วยระบบดิจิตอลใหม่ล่าสุด น้ำหนักตรงตามมาตรฐาน ป้ายชี้บ่งผลิตภัณฑ์ติดทนชัดเจน มีระบบบำบัดน้ำเสียช่วยปรับสภาพน้ำก่อนส่งกำจัด มีระบบบำบัดอากาศช่วยลดมลภาวะจากการผลิต สินค้าส่งมอบทันใจภายใน หนึ่งถึงสอง วัน บริการรับชุบซิงค์ฟอสเฟต แมงกานีสฟอสเฟต เพื่อป้องกันสนิมโลหะให้กับผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีครับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมงาน ในวันนี้ ทางบริษัท STRIZING มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีส่วนสำคัญ ในการร่วมพัฒนาอุตสาหกรรมไทยให้ทันสมัยก้าวไกลไปอีกขั้น บริษัท STRIZING เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำยาทำความสะอาดคราบไขมัน น้ำยาป้องกันสนิม น้ำยากัดสนิม น้ำยาเคลือบฟอสเฟตกันสนิม น้ำยารมดำ น้ำมันป้องกันสนิม น้ำยาลอกสีฝุ่น สีน้ำมัน สีชุบด้วยไฟฟ้า เทคโนโลยีการผลิตจากประเทศเยอรมันและญี่ปุ่น ช่วยให้อุตสาหกรรมไทยพัฒนา สินค้าดีมีคุณภาพ เข้มข้นใช้งานประหยัด ลดต้นทุนให้กับบริษัทของท่านได้ เชิญทุกท่านแวะมาเยี่ยมชมสอบถามข้อมูลได้ที่บูธ STRIZING คิว สามสิบหก ได้แล้วในงานนี้ ขอบคุณครับ